วันนี้ครับเรามาทดสอบยาง sport street รุ่นใหม่ล่าสุดของ Bridgestone นะครับ Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ วันนี้เราจะได้ทดสอบเทียบทั้ง อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า และแบรนด์คู่แข่งที่เรียกว่าฮิตพอสมควรเลย มิดมิดอะไรสักอย่างสปอร์ตห้านะครับอันนั้นแหละเดี๋ยวเราจะได้ลองกันเปรียบเทียบกันเลยว่าใครที่เจ๋งกว่ากันแน่นะครับทั้งในทางแห้งและในทางเปียกที่ Bridgestone เนี่ยบอกว่าพัฒนาเรื่องของทางเปียกมาเยอะมาก และทางแห้งเองเนี่ยก็มั่นใจนะครับมีความสปอร์ตมีความดิบเพิ่มขึ้นมากกว่าตัว ศูนย์ศูนย์สี่ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราได้ลองกัน ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้อย่างที่บอกไปในไฮไลท์แล้ว เราจะได้ลองยาง sport street รุ่นใหม่ของ Bridgestone ครับ Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า ทำไมถึงบอกว่าเป็น sport street เพราะว่า Potenza เนี่ยไม่ใช่มีแค่ Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เพราะ Potenza เนี่ยมีทั้ง Potenza Sport นะครับ Potenza Red แล้วก็ตัว อาร์ อี เจ็ดสิบเอ็ด อาร์ เอส ที่แบบยางแบบกึ่ง slick แล้วอะ อาร์ อี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเมื่อกี้คุยกับพี่ตีมา จริงๆแล้วในสนามแข่งหรือว่าแข่ง gymkhana เนี่ยคนใช้เยอะมาก ยางนี่แบบนุ่มเป็นแบบยางลบแล้วอะนะครับการยึดเกาะดีสุดๆเลยนะครับแต่ก็แน่นอนเกรดพวกนั้นเนี่ยก็จะแพงมากนะครับแล้วก็อายุการใช้งานก็จะน้อย ในขณะเดียวกันครับถ้าเป็น Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่านะครับเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับราคาเอื้อมถึงได้ง่ายกว่า แล้วก็มีความเป็นยาง sport street ที่เหมาะกับรถในระดับที่เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ยางเขาเนี่ยมีตั้งแต่ล้อ สิบห้า เลยนะครับใส่แจ๊สใส่ยาริสเนี่ยใส่ได้ยาวเลยนะจนถึงคุณจะไปใส่รถสปอร์ตใส่รถ เจ ดี เอ็ม เนี่ยซีรีส์นี้รับจบได้ทั้งหมดนะครับตัวยางมีความเจ๋งอย่างไรเนี่ยเดี๋ยว Ken พาไปเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องของแก้มยางนะครับ compound ยาง ดอกยางทั้งหมดเนี่ยถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยทำให้ตัวรถเนี่ยถ้าเทียบกับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ต้องบอกเลยนะการยึดเกาะความมั่นใจการคงตัวของยางดีขึ้นจริงๆ และวันนี้ที่เราจะได้ลองกันครับทั้ง สาม คันนี้นะครับ setting เดียวกันทั้งหมด นี่คือ Honda Civic หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินเทอร์โบนะครับคันหนึ่งติด Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ คันหนึ่งติด Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า อีกอันหนึงนะครับติดยางพรีเมียมแบรนด์ยี่ห้ออื่น มิดมิดอะไรสักอย่างสปอร์ตห้านะฮะก็ได้แข่งกันเลยเพราะว่าคันนู้นเนี่ยยางเนี่ยออกมาก่อนสักปี สอง ปี แต่บอกเลยนะโอ้โหได้ลองแล้วเซอร์ไพรส์จริงๆว่าเฮ้ยเขาออกมาทีหลังแต่เขาดีกว่าเยอะมากๆ แล้วก็อย่าว่าแต่ออกมาทีหลังแล้วดีกว่าเยอะมากๆเลยเอาจริงๆ ศูนย์ศูนย์สี่ ผมยังชื่นชอบมากกว่าตัวนู้นซะอีกเป็นอย่างไรนะครับไปดูรายละเอียดของยางก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปลองขับกันครับ อย่างที่บอกนะครับ line up Bridgestone Potenza ที่เป็นยางสปอร์ตเนี่ยมีเยอะมากนะตั้งแต่แบบกึ่ง slick ไปเลยคุณเจนเนาะรูปจากด้านหลังเนี่ยบ่งบอกตัวตนได้ชัดเจนมาก อันนี้ Potenza อาร์ อี เจ็ดสิบเอ็ด อาร์ เอส ครับก็เป็นยางที่สปอร์ตที่สุดของ line up Potenza ตรงนี้ถามว่าติดรถรุ่นไหนเนี่ยแน่นอนด้านหลังคุณเจนเลย Supra วันนี้รถที่ติดมาเนี่ยก็จะเป็น แซด โฟร์ นะครับ Civic Type R อะไรพวกนี้จริงๆติดพวก จี อาร์ Corolla อะไรพวกนี้สบายเลย กดลงไปเนี่ย ยางนิ่มเป็นกดยางลบที่บ้านเลยนะครับ นิ่มมาก พี่ตี้บอกว่า gymkhana เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ยางรุ่นนี้ในการแข่งขันกัน เพราะว่าการยึดเกาะดีมาก grip ดีมาก นุ่มมาก แน่นมากนะครับ เป็นยางเรียกว่ายางแข่งที่ใช้บนถนนได้นั่นเองนะครับ ถัดมาครับเป็น Potenza Race แน่นอนว่าไปได้อีกนะครับ ไปได้อีก แรงได้อีกนะครับ ถามว่า Race เนี่ยต่างกันกับตรงนี้ยังไงนะครับ Race เนี่ยจะเหมาะกับยางที่เป็นสปอร์ตนะครับ ลงมานิดนึงติด Lamborghini นะครับ ติดพวก Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี นะครับ ติดพวกแบบ Ford Mustang เป็นรถแบบสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ High Performance อันนี้คือถือว่าเหมาะสมมาก ๆ ครับ ถัดมาครับ Potenza Sport นะครับ ก็เป็นยาง Ultra High Performance ที่เหมาะกับการขับขี่แบบสปอร์ตบนถนนทั่วไปนะครับ อันนี้เนี่ยส่วนมากก็จะติดกับ บี เอ็ม เนาะ ซีรีส์สอง สาม ห้า เจ็ด นะครับ Mercedes-Benz C-Class E-Class Toyota Camry Civic Accord ที่อยากได้ความมั่นใจความสปอร์ตเนี้ย อันเนี้ยจบเลยนะ แต่อันนี้ยังเป็นซีรีส์เดิมอยู่เนาะที่ใหม่เลยเนี่ยคือ อาร์ อี เจ็ดสิบเอ็ด Potenza Race แล้วก็วงนี้นะครับ Potenza Adrenalin RE ศูนย์ศูนย์ห้า ขนาด ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยกดลงไปยังรู้เลยว่า เฮ้ยมันนิ่มจริง เรียกว่ายางซ่าสำหรับคนซิ่งเลยนะครับ แจ๊สนะฮะ Vios Yaris นะครับ ไปจนใส่ถึง จี อาร์ แปดสิบหก อะไรพวกเนี้ยใส่ได้สบาย ๆ เลยเป็นยางสปอร์ตที่มีความเข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความเป็น sport street มากกว่ารุ่นอื่น ๆ นั่นเองครับ คุณจะเห็นนะมันมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย บนนี้หน้ายางอาจจะยังไม่เห็น treadwear แต่ treadwear ของเขาเนี่ยคือ สองสองศูนย์ เอ นะครับ ยางเนี่ยมีตั้งแต่ไซส์ขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็วันนี้ครับ ยางเนี่ยจะเริ่มลงตามตัวแทนจำหน่าย cockpit ต่างๆเนี่ยเริ่มแล้วแต่จะเต็มสเกลจริงๆเนี่ยทุกซีรีส์จริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ ต้นปีนี่ Potenza Adrenalin RE ศูนย์ศูนย์ห้า ที่สนามนี้เราเคยมาลอง ศูนย์ศูนย์สาม เทียบกับ ศูนย์ศูนย์สี่ วันนั้นต้องบอกกันตามตรงตรงไปตรงมา ผมชอบ ศูนย์ศูนย์สาม มากกว่าในเรื่องของความดิบความเกาะ แต่ ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยเสียงดังแล้วก็ยางแข็งมากนะครับ เป็น ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยแน่นอนมันไม่สปอร์ตเท่า ศูนย์ศูนย์สาม แต่มันได้เรื่องความเฮ้ยเงียบขึ้น มันนุ่มขึ้น วันนี้ครับเขาพัฒนา ศูนย์ศูนย์ห้า ขึ้นมาใหม่ ให้มันมีความเงียบเหมือนเดิม แต่ว่ามันแน่นขึ้น มันสปอร์ตขึ้น เขาบอกว่ามันจะดิบไปทางโทน ศูนย์ศูนย์สาม มากยิ่งขึ้น แต่ที่ได้ลองมาเนี่ย ศูนย์ศูนย์สาม มันดิบแข็งเลยนะ จะไหวหรือเปล่านะครับ คุณจะเห็นลายการออกแบบดอกยางใหม่ทั้งหมดนะฮะ หน้ายางใหม่ทั้งหมด แล้วก็จะบอกว่าโครงสร้างยางที่เป็นด้านในจริง ๆ แล้วก็แก้มยางเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยว Ken จะเล่าให้ฟังนะ ว่ามันเปลี่ยนพัฒนาอะไรมาบ้าง ก่อนที่เราจะไปขับในเรื่องของถนนแห้งนะครับ เราก็ต้องอธิบายในส่วนของตัวที่เป็นมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการขับขี่ในถนนแห้ง แล้วก็ในภาพรวมเป็นหลักก่อน จะเห็นร่องยางตรงนี้เห็นไหมที่มันจะเป็นต่อเนื่องกันตรงนี้ครับ ลายที่มัน connecting กันตรงนี้ถามว่ามีประโยชน์อะไร แล้วทำไมยางขอบนอกเนี่ยร่องถึงเล็กกว่าร่องด้านใน เพราะว่าเวลาที่เราเลี้ยวรถ คุณลองนึกสภาพเวลาที่เราหักเลี้ยวรถแรงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการยุบตัว ตรงนี้มันจะยุบตัวได้น้อยทำให้การคงตัวการทรงตัวของแก้มยางของหน้ายางบริเวณด้านนอกที่รับแรงกระแทก รับแรงเฉือนในเวลาที่เราเลี้ยวเป็นแรงบิดด้านข้างแบบนี้ มันแน่นนะครับทำให้การทรงตัวของยางเนี่ยมันแน่นดีมัน stiff มากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็แน่นอนสัญลักษณ์ของตัวอะดรีนาลีนคือตัว A แบบนี้เท่ๆเลย แต่ก็การวางตัว A ใหญ่ๆแบบนี้ครับทำให้คุณเห็นไหมบล็อกยางเนี่ยมันมีความหนา มันมีความใหญ่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการยึดเกาะแน่นอนนะครับถัดมาที่เกี่ยวข้องกับการยึดเกาะในทางแห้งหรือในทางเปียกเป็นหลักเลย คุณจะเห็นบล็อกดอกยางบริเวณนี้ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ถ้าคุณเห็น Turanza เนี่ยพวกบล็อกดอกยางนะครับที่เราเคยรีวิวไปเนี่ย Turanza มันจะเป็นบล็อกเล็กๆใช่ไหมแล้วก็เวลาเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะเลี้ยวช้าทำให้การตอบสนองกับพวงมาลัยเนี่ยพวก Turanza หรือพวกยางที่ไม่ได้ยางสปอร์ตที่มีดอกยางเยอะๆมันจะเลี้ยวช้านะครับไม่ได้ตามพวงมาลัยเท่าแบบยางดอกยางใหญ่ๆแบบนี้แบบเนี้ย พวงมาลัยเลี้ยวล้อเลี้ยว ยางไปด้วยนะไปเป็นก้อนไปเป็นแผ่นไม่มีมาต้องรอแบบ รอการบิดตัวของยางว่าเฮ้ยล้อบิดไปแล้วยางยังบิดตัวไปไม่หมดเนี่ยอันนี้มันทำให้ grip ของการยึดเกาะของตัวยางดีมากการเลี้ยวการ handling ของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆด้วยครับ นี่คือในแง่ของการขับขี่ที่เหนือชั้นของ Bridgestone Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับคือบล็อกที่เชื่อมต่อตรงนี้ช่วยของการเข้าโค้งได้แม่นยำอย่างที่บอกไปนะครับร่องยางรูปตัว A เนาะแล้วก็บล็อกดอกยางด้านในแบบกว้างที่ตอบสนองการขับขี่ได้ฉับไวแม่นยำเหนือระดับนั่นเองครับ ที่สำคัญครับอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคือ ศูนย์ศูนย์ห้า พัฒนามาจาก ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยนอกจากบล็อกดอกยางที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเขายังมีการกระจายแรงกดของหน้ายางอย่างสม่ำเสมอให้ทั่วทั้งบริเวณยางเลยนอกจากเรื่องของอายุการใช้งานแล้วนะครับยังให้การยึดเกาะที่ดีมากขึ้นด้วยครับ ดีจริงแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เราไปลองกันเลยเอาแบบ dry grip ก่อนขับยาวๆโค้ง high speed นะครับ slalom นะแล้วก็มี lane change เป็นอย่างไร จริงหรือเปล่าเจ๋งจริงหรือเปล่าลองเลยเทียบคู่แข่งด้วย ตอนนี้ครับเราอยู่ด้านในนะครับของรถที่ใช้ยางเนี่ยเป็น Potenza นี่ Adrenaline นะครับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า คือรุ่นใหม่แล้วนะครับก็ station ทดสอบเนี่ยก็จะได้ทั้งโค้ง high speed นะครับการ lane change แบบนี้แล้วก็จะมี slalom ด้วยอ่ะชัดเจนเลยว่ามันแตกต่างกับ ศูนย์ศูนย์สี่ มากพอสมควรเลยครับขวาตรงนี้ครับความเร็วเนี่ยเข้าพอๆกับตอนขับ ศูนย์ศูนย์สี่ เลยนะฟับ ชัดเจนมากเรื่องของความคมนะครับเรื่องของการยึดเกาะเรื่องของการทรงตัวคงรูปของแก้มยางของตัวยางเนี่ยคือชัดกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ แต่ถ้าถามว่าไปดิบไปสปอร์ตใกล้ ศูนย์ศูนย์สาม หรือยังเนี่ย ใกล้เคียงแต่ยังผมว่ายังไม่ดิบเท่า ศูนย์ศูนย์สาม นะซ้ายครับยาวๆไป เนี่ยเวลาโค้ง high speed ชัดเจนเลยครับผมว่าเรื่องของการยุบตัวของแก้มยางของตัวยางเนี่ย ศูนย์ศูนย์ห้า จะแบบ ทรงตัวได้ดีกว่านะ การคงตัวเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็เติมคันเร่งเนี่ยเติมความเร็วในโค้งเนี่ยทำได้ดีกว่าตัว ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับอ่ะตรงนี้slalom เราจะลดความเร็วลงนิดหน่อยนะครับ รอบนี้เราไปทางขวานะครับฟึบแล้วเข้าซ้ายครับ ฟับ ฟับ วิ่งเข้าแรงได้กว่า ศูนย์ศูนย์สี่ แบบพอสมควรเลยนะ แล้วก็การยุบตัวนะครับ การคงตัวของยางเนี่ยต้องบอกว่าโหการคงตัวดีกว่าจริงๆนะครับ การยุบตัวของยางเนี่ยน้อยกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ แบบ รู้สึกได้เลยนะครับ แค่เปลี่ยนสลับรถเนี่ย setting เดียวกัน Civic หนึ่งจุดห้า เบนซินเทอร์โบเหมือนกันทุกอย่าง setting เดียวกันทั้งหมด ไม่ได้มีการปรับช่วงล่างเลยนะคือรถ standard โรงงานเลยอ่ะตรงนี้เราไปกันอีกทีครับ โค้ง high speed ครับเวลาเราเติมคันเร่งตอนอยู่ในโค้ง high speed นะครับ มัน รู้สึกเลยว่าเติม speed เนี่ย ได้ ดีกว่าตัว ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ มั่นใจกว่า กดออกโค้งได้ไวกว่านะครับเพราะรถมันรู้สึกได้ว่านิ่งกว่านะ เราไปทางขวานะครับ lane change กันอีกสักทีหนึ่ง อาจจะแรงขึ้นกว่ารอบเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ มา ลองดูกัน มั่นใจเลยนะครับ มั่นใจขึ้นเลยจาก ศูนย์ศูนย์สี่ นะ โอ้โห ฟึบ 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 นี่ขนาดทาง Bridgestone เขาเคลมว่าแบบสมรรถนะการขับขี่นะครับ การยึดเกาะและการควบคุมในถนนแห้งเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้เยอะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้สึกความแตกต่างระหว่าง ศูนย์ศูนย์สี่ และ ศูนย์ศูนย์ห้า ได้ชัดเจนนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือในพื้นเปียกเนี่ยนะครับ การยึดเกาะและการทรงตัวเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะขึ้นมากๆ เดี๋ยวเราไปลองพื้นเปียกกันนะครับ ด้วยตัวการดีไซน์ร่องยางใหม่ของเขาเนี่ยรีดน้ำได้ดีขึ้น ยึดเกาะได้ดีขึ้นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวพื้นเปียกไปลองกันแต่ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราลงจากรถคันนี้เราจะไปเปลี่ยนนะครับ เป็นแบรนด์คู่แข่งนี่เขามียางคู่แข่งตรงรุ่นที่เป็นสปอร์ตรุ่นล่าสุดมาให้ลองด้วยนี่รอบนี้เคนเข้าแรงเลยฟับ ฟับ อืมคือผมว่ามันมีความ นุ่มนวลนะฮะของตัว ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าการทรงตัวเนี่ยการยึดเกาะดีขึ้นกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็การเก็บเสียงเนี่ยยังดีในแบบ ศูนย์ศูนย์สี่ เพราะว่า ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยสปอร์ตดิบจริงแต่ว่าก็จะแข็งนะครับ แล้วก็เสียงดังผมว่าเออมันปรับ balance กึ่งกลางตัวรถเนี่ยเรื่องมันปรับ balance ของเรื่องยางเนี่ยได้ดีขึ้นนะ เก็บเสียงนุ่มนวลในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าความสปอร์ตเนี่ยดีขึ้นกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ แบบชัดเจนเลย ตอนนี้ครับเรามาขับยางเป็นพรีเมียมนะเลขห้าเหมือนกันสปอร์ตห้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่บอกแล้วกันนะว่าแบรนด์ไหนนะครับ เมื่อกี้ได้ลองไปรอบนึงนะชัดเจนเลยในเรื่องความแตกต่างของ grip การยึดเกาะการโยนตัวแล้วก็สำคัญมากเลยคือชัดเจนเลยการเก็บเสียงนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเก็บเสียงได้ดีเท่าไหนแต่ในความเร็วเท่ากันร้อยกว่าอย่างเงี้ยครับ อันนี้มีเสียงยางเข้ามาเลย นะครับมีเสียงยางเข้ามาเลยในขณะที่ศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยเสียงยางเงียบกริบตลอดทั้งคอร์สการทดสอบนะครับแล้วก็เรื่องของการโยนตัวของยางในการขับขี่แบบโค้ง high speed ความเร็วที่เราโยนเมื่อสักครู่เนี้ยจะรู้สึกได้เลยว่าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยมัน grip แน่นกว่ามันเติมในจังหวะกลางโค้งออกโค้งเนี่ยมั่นใจกว่าแน่นกว่าเหมือนตัวหน้ายางครับจะมีการยึดเกาะที่เยอะกว่านะครับเมื่อเทียบกับศูนย์ศูนย์สี่เองด้วยนะคุณจะเห็นว่าเขามีการออกแบบเรื่องของบล็อกดอกยางใหม่เนี่ยซึ่งช่วยให้ตัวยางนะครับมันแบบเกาะได้ดีนะครับมีความแน่นแล้วก็ เนี่ยพอ lane change เราจะรู้สึกได้เลยว่า ตัวยางนะครับมันจะมีการยุบตัวการคืนตัวที่ เบลหน่อยเด้งๆหน่อยนะครับแล้วก็เวลาที่เหมือนแบบรถ sway รถส่ายออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีการโยนตัวที่เยอะกว่าศูนย์ศูนย์ห้าเอาจริงๆเนี่ย เยอะกว่าศูนย์ศูนย์สี่ด้วยแต่ศูนย์ศูนย์สี่เขาจะออกไปแบบเหมือนนุ่มกว่านะครับเนี่ยเวลาเราเติมในโค้งอย่างเงี้ยศูนย์ศูนย์ห้ามั่นใจกว่าเยอะเลยนี่คือรถ setting เหมือนกันหมดนะ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเหมือนกันหมดนะครับ มั่นใจกว่านะครับการโยนตัวน้อยกว่า โอ้โหชัดเจนชัดเจน เอาจริงๆถ้าตัวนี้เนาะยางตัวห้าของแบรนด์อื่นที่พิมพ์นิยมที่หลายคนใส่กันเนี่ย ผมยังชอบศูนย์ศูนย์สี่มากกว่าด้วยศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยมันมั่นใจกว่านะครับอาจจะนุ่มซะหน่อย นะครับ โอ้แต่การโยนตัวการเก็บตัวศูนย์ศูนย์สี่ยังดีกว่าเยอะเลยตัวนี้มันมีแบบเบ้าเบ้าหน่อยอ่ะจะรู้สึกว่า เวลาคืนตัวมันจะเด้งๆนะครับ แล้วก็เวลาเลี้ยวเนี่ยอย่างนึงคือเหมือนจะรู้สึกว่าเลี้ยวได้ไวกว่าแต่ศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยเกาะหนึบมั่นใจกว่าการเติมเวลากลางโค้งออกโค้งเนี่ยศูนย์ศูนย์ห้าคือมั่นใจกว่าเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ลองกันใน track ที่เป็น track เปียกด้วยซึ่งเขาบอกว่าจะยิ่งเห็นชัดว่าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยพัฒนามาได้ดีมากกว่าแบรนด์คู่แข่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์สี่เยอะมากจริงๆครับ สรุปกันหน่อยนะครับก่อนที่จะไปลอง track เปียกกันเมื่อกี้ลองเนี่ยศูนย์ศูนย์สี่มาศูนย์ศูนย์ห้าชัดเจนว่าเรื่องของการทรงตัวการคงตัวของยางเนี่ยดีกว่าศูนย์ศูนย์สี่แบบชัดเจน Ken บอกไปแล้วนะว่าศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย Ken ว่าติดนุ่มไปหน่อยนะมีการยุบตัวไปหน่อยนะครับพอลองขับจริงก็ยังเหมือนเดิมนะการยึดเกาะดีนะครับแต่ว่าเวลาเลี้ยวโค้ง high speed นะครับ lane change หรือว่า slalom เนี่ยมันมีการยุบตัวที่เยอะ แต่พอเป็น ศูนย์ศูนย์ห้า ปุ๊บ รู้สึกเลยว่า grip หน้ายางมันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็การคงตัวของยางเวลาเข้าโค้ง high speed เนี่ยทำได้ดีขึ้น ที่อธิบายไปในตอนต้นนะว่าตัวเส้นด้านนอกนะครับบล็อกด้านในเนี่ยมันทำงานสัมพันธ์กัน ด้านนอกเนี่ยยุบตัวน้อยแทบไม่รู้สึกเลย แล้วด้านในเนี่ยก็ช่วยดันรถออกทำให้เวลาเข้าโค้ง high speed เนี่ยการยุบตัวของยางเนี่ยน้อยมาก แล้วยังเติมคันเร่งได้ ไปได้เร็วกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ แบบชัดเจนครับ หรือแม้กระทั่งการ lane change ตอน slalom เนี่ยการคงตัวของยางดีมากทำให้เราตั้งหลักในการใช้พวงมาลัยในการ lane change เนี่ยได้มั่นใจและเร็วกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยจะนุ่มกว่าหน่อยนะ แต่พอมาเทียบกับแบรนด์คู่แข่งปุ๊บชัดเจนเลยนะครับ ที่เราพาไปลองเมื่อสักครู่ แบรนด์คู่แข่งเฮ้ยเสียงยางมันดังกว่าเว้ย ดังกว่าแบบวุงวุงวุงเข้ามาในห้องโดยสารเลย รถ setting เหมือนกันหมดเนาะแล้วเขาก็เลือกใช้ถูกรุ่นซะด้วย ใช้ Civic ที่มันเก็บเสียงข้างล่างไม่ดี เสียงยางตัวนี้มันเลยเข้ามาในห้องโดยสารเยอะมากนะครับ แล้วจะรู้สึกได้เลยว่าเรื่องของการยึดเกาะของยางอ่ะ ตัวนี้มันจะมีความแบบเหมือนมันเกาะอยู่แค่ตรงกลาง ซ้ายขวาเวลาเลี้ยวไปเนี่ยจะวงวงโยงโยง แล้วเวลาเราเลี้ยวในโค้ง high speed นะครับ หรือว่าการ lane change เนี่ยมันจะมีการยุบเด้ง ยุบเด้ง ยุบเด้ง ยุบเด้งแบบนี้ ส่วนตัวนะ ถ้าเทียบตัวนี้ครับที่เป็นยางคู่แข่งอ่ะ เทียบกับ ศูนย์ศูนย์ห้า อย่างเงี้ย การคงตัวของยางดีกว่านะครับ การยึดเกาะของตัวหน้ายางดีกว่านะครับ มั่นใจกว่า เงียบกว่า แล้วก็โดยส่วนตัวจริงๆเนี่ยที่ได้ลองแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเทียบกับยางคู่แข่ง ศูนย์ศูนย์สี่ ผมว่ายังทำได้ดีกว่ายางคู่แข่งครับ แต่เดี๋ยวอันนี้คือแค่ทางแบบ dry grip นะ ทางแห้ง ที่ทาง Bridgestone ย้ำเลยว่า dry grip ว่าดีแล้ว เดี๋ยวไปลอง wet grip หรือว่าทางที่มันเปียกดู จะยิ่งเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปลองผมไปบอกก่อนนะว่าเฮ้ยอะไรที่มันทำให้เรื่องของการพัฒนายาง Bridgestone รุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ยมันถึงดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในพื้นที่เปียกครับ นอกจากการขับขี่ที่เหนือชั้นแล้วนะครับ มาอธิบายกันต่อเรื่องของยางที่ให้ความมั่นใจในทุกการควบคุมบนถนนเปียก เราไล่มาจากด้านนอกเข้ามาเข้ามาใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของ grip ทั้ง dry surface นะครับคือแห้งแล้วก็เปียก ต้องบอกว่าการพัฒนาเรื่องของ grip บนพื้นผิวเปียกเนี่ยทั้ง Turanza ที่เราไปลองกันมาก่อนหน้านี้ ทั้ง Potenza มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ คุณจะเห็นร่องยางด้านในของเขาครับ เป็นร่องรีดน้ำแบบ Advanced Lane Pulse นะครับ มันจะเป็นคลื่นแบบนี้ ประโยชน์มันคืออะไร ถ้าร่องมันเล็ก ก็รีดน้ำได้น้อย ถ้าร่องมันใหญ่ การยึดเกาะก็จะลดลง ฉะนั้นเจอกันคนละครึ่งทางครับ มาแบบคลื่นแบบนี้เลย นอกจากการยึดเกาะที่ยังดียอดเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ รีดน้ำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย และสิ่งที่ได้แถมมาคือเสียงของยางครับ เงียบลงมากขึ้นกว่าเดิมครับ รวมถึงเนื้อยางสูตรใหม่ครับ อีกขั้นของนวัตกรรมยางที่เหนือกว่า ผสมซิลิก้าและโพลิเมอร์พร้อมเทคโนโลยี Nano Protect ครับ ยึดเกาะบนถนนเปียกและถนนแห้ง เพิ่มแรงต้านการหมุน ตอบสนองการขับขี่ทุกสภาพเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ รวมถึงชิ้นเนื้อยางแบบสปอร์ตครับ ทนความร้อนได้สูงทำให้สามารถคงประสิทธิภาพการขับขี่เมื่อวิ่งความเร็วสูงเป็นเวลานาน ถามว่าวิ่งความเร็วสูงเป็นเวลานานนะครับ Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า สูงแค่ไหน เขาบอกว่า speed ของเขาเลยนะ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่นนี้ แช่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับ คือเขาทดสอบมาแล้ว แล้วก็ทุกล็อตที่ผลิตออกมาเนี่ยก็จะมีการขับบน dyno test แช่ที่ความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับว่าไม่สูญเสียเรื่องของเนื้อยางละลาย ไม่สูญเสียเรื่องของสภาพการคงตัวของโครงสร้างยาง แล้วก็แก้มยางที่เขาบอกว่ามีความสปอร์ต ให้การยึดเกาะให้การทรงตัวที่ดี แต่เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าทางเปียกไอ้ร่องนี้ไอ้ grip ที่มันใหญ่ขึ้นเหล่านี้ รีดน้ำได้เป็นยังไง เขาบอกเลยว่ามั่นใจจริงๆว่าดีกว่าคู่แข่ง ดีกว่า อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ จริงๆ นอกจากการขับขี่ที่เหนือชั้นนะครับ และมั่นใจทุกการควบคุมบนถนนเปียกแล้ว Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ คงประสิทธิภาพการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ด้วยโครงสร้างยางแบบสปอร์ต ผสานเทคโนโลยีประหยัดพลังงานครับ โครงสร้างยางเนี่ยออกแบบมาให้ลดการสูญเสียพลังงาน เพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน พร้อมคงสมรรถนะสปอร์ตไว้อย่างเต็มที่ นวัตกรรมยางสายสปอร์ตครับ ประสานความประหยัดพลังงานครับ พร้อมเทคโนโลยีครับ ช่วยลดความต้านทานการหมุน และเพิ่มความทนทาน มีบล็อกดอกยางนะครับที่มี shape เนี่ยที่โค้งมนมากกว่า อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ช่วยปรับแรงกดบริเวณขอบบล็อกของดอกยางครับทำให้ตัวบล็อกของดอกยางเนี่ยทนการสึกหรอได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ
เราค้างเจ็ดสิบไปเลยครับประมาณเจ็ดสิบครับ อ่านะครับ ไม่ต้องเบรกครับโค้งไปเลยครับไม่ต้องเบรกครับปล่อย
ไหลไปเลยนะครับ
ใช่ครับ อ่าค้างไปเลยครับเจ็ดสิบ เมื่อเราเติมคันเร่งในจังหวะที่เราเลี้ยวใช้พวงมาลัยเยอะนะครับจะล้อหน้าจะมีอาการ
ครับ
understeer ให้เห็นนะครับ
อืม
ในยางคู่เทียมนะครับอ่าแต่พอเป็น ศูนย์จุดห้า เนี่ยอ่า เราจะเข้าโค้งได้คมกว่านะครับ ขวาไปเลยครับขวายาว
ตอนนี้ครับเราอยู่ด้านในรถที่เป็นยางคู่แข่งนะครับ เมื่อกี้ลองไปรอบหนึ่งแล้ว คือจะชัดเจนเลยว่าตอนจังหวะที่เหมือนแบบ กลางโค้งแล้วเราจะออกโค้งแล้วจะเติมออกอะมันจะแบบมี under นะ ชัดเจนเลยคือ feeling จริงๆก็ กับ dry grip เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ คือ เสียงยางเอยนะครับ หรือว่าการยึดเกาะเนี่ยครับ เวลาอยู่ในโค้งกลางโค้งออกโค้งเนี่ย เออ ตัวที่เป็นยางคู่เทียบเนี่ยครับ มันจะมีอาการ ที่แบบ ยุบยุบเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เวลาเราเติม มันจะแบบออกนิดนึง ผมว่า ต้องแก้นิดนึงอะนะครับ อาการตัวรถมันนิ่งกว่าเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าออกได้เร็วกว่าเยอะเลย
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ครับเราอยู่ในรถที่ติดยางเป็น Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า แล้วนะครับ โอ้อย่างแรกเลยที่เรารู้สึกเลยคือ grip ของตัวรถอ่ะมันดีกว่ามากๆเลยบนทางเปียกนะครับ แล้วก็ชัดเลยว่ามันไปได้ไวกว่านะครับ รู้สึกถึงการยึดเกาะที่ที่มากกว่าไม่พอนะครับ เวลาเราเนี่ยเข้าโค้งออกโค้งอย่างเงี้ยครับ เราจะรู้สึกว่ามันไปได้ไวขึ้นนะครับ มันมั่นใจขึ้นเนี่ย อาการที่เป็นแบบ under อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะรู้สึกว่าน้อยกว่านะครับ แล้วก็แก้อาการตอนอยู่ช่วงกลางโค้งออกโค้งอย่างเงี้ย ได้ง่ายกว่า ตัวนู้นยังรู้สึกว่ายังต้องแก้แต่เนี่ยผมไหลๆมาเนี่ย คือสบายๆเลยแล้วพยายามแกล้งให้มันแรงนะครับ อย่างตอนขับตัวที่เป็นยางคู่แข่งเนาะจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากแกล้งเขาเท่าไหร่ แต่พอเป็นตัวเนี้ยเออมันมันมั่นใจขึ้นมาอีกหลายเลเวลเลยอ่ะเนี่ยมันไปได้เร็วกว่ากันพอสมควรเลย เออเราลงไปคุยกันข้างล่างอีกทีนึงนะครับ โอ้โห แค่ยางเปลี่ยนรถ setting เดียวกันนะครับ เปลี่ยน feeling เลย
ครับมันต่าง
ไอ้นู่นจะรู้สึกแบบไหลอ่ะ
ไอ้นั้นมันจะมีอาการ under ค่อนข้างง่าย อันนี้ถึงมัน under ยกนิดเดียวมันก็กลับมาได้เลย
แก้ง่าย
มัน control ง่ายกว่า
ครับ track เปียกเนี่ยครับเราจะได้ลองแค่ตัว ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับกับตัว Standard ไม่มี ศูนย์ศูนย์สี่ ให้ลองนะ ความชัดเจนเลยคือผมว่าความมั่นใจคำนี้สำคัญมากเลยคือความมั่นใจของ ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยมันจะมีมากกว่านะครับตัว อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า ขับไปบนทางเปียกจะรู้สึกได้เลยว่าเออ grip หน้ายางเนี่ยมันให้ความมั่นใจมากกว่า เวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ยความเร็วที่เราจะเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปได้ไวกว่ายางคู่แข่งนะครับในการเติมกลางโค้งออกโค้งบนถนนเปียกเนี่ยมันมั่นใจกว่า ทั้ง total route ที่เราขับเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าไปได้เร็วกว่ายางคู่แข่งนะครับแล้วในความเร็วนั้นเนี่ยบางทีมันจะมีโค้งท้ายๆที่เราต้องใช้พวงมาลัยเยอะแล้วไหลไปเร็วๆ ตัวคู่แข่งเนี่ยมันจะมีอาการที่รู้สึกว่าเฮ้ย grip หน้ายางมันไม่ได้มั่นใจเท่าของ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับแล้วอาจจะมีช่วงที่เหมือนแบบ under steer แบบเนี้ยนะครับมันก็จะไหลไปเลย ศูนย์ศูนย์ห้า ถามว่ามีไหมก็มีนะครับแต่แบบแก้ง่ายกว่านะครับดึงรถกลับมาง่ายกว่า คือออกก็ออกยากกว่านะครับในความเร็วที่มากกว่า แล้วตอนแก้กลับมาเนี่ยแก้ได้ง่ายกว่า อันนี้ที่ Ken บอกตั้งแต่ตอน dry surface แล้วนะครับว่านอกจากแบบรีดน้ำแล้วเนี่ยดอกยางบล็อกยางต่างๆเนี่ยมันออกแบบมาให้มีการยึดเกาะที่ดีและมั่นใจนะครับไม่ใช่แค่ทางแห้งหรือทางเปียกเท่านั้น แต่ดีขึ้นทั้งคู่เลยวันนี้ต้องบอกว่านอกจาก dry surface ที่ทำได้ดีแล้วเนี่ยนะครับจาก ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สี่ วันนี้ ศูนย์ศูนย์ห้า ครับบนทางเปียกผมว่าทำได้ดีขึ้นมากครับเป็นทิศทางการพัฒนาที่ดีเลย และนี่ครับผมคือ feeling ที่เราได้สัมผัสจาก Bridgestone Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า ห้อยท้าย Enliten ด้วย Enliten เนี่ยเราพูดกันหลายหนนะครับ คือยาง generation ใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุน้อยลงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการต้านทานแรงเฉื่อยแรงหมุนเนี่ยที่น้อยลงทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ไม่ได้เหมาะแค่กับรถสปอร์ต รถซิ่งสันดาป ไอ ซี อี Turbo ไฮบริดนะครับรถ อี วี ก็ไปได้ทั้งหมด ยางพวกนี้ใส่รถ อี วี ได้หมดเลย นี่พี่เตยยังบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเอา อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า ไปใส่ เอ็ม จี สี่ ผมก็อยากได้ไปใส่รถที่บ้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอน Tesla รถ High Performance นะครับ รถ อี วี Performance ต่างๆ ใส่ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็น อาร์ อี เจ็ดสิบเอ็ด อาร์ เอส เนี่ย Potenza ของเขาเนี่ยตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว มันเป็นยาง Import เนาะ ก็เห็นว่าปีหน้าเนี่ยก็จะเข้ามาเต็มซีรีส์มากยิ่งขึ้นครับ เหมือนกับตัว อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า แหละที่เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะเต็มทุกไซส์มากยิ่งขึ้น วันนี้ครับ Bridgestone Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยถูกพัฒนามาให้ดีกว่าตัวเขาเอง และสำหรับผมนะ มองในเรื่องการเป็นยาง sport street performance เน้นเรื่องการขับขี่จริงๆเนี่ยมาได้ดีกว่าคู่แข่ง แต่ถ้าคุณอยากได้นุ่มๆเนี่ยนะครับเป็นยางสปอร์ตที่ติดนุ่มคู่แข่งอาจจะดีกว่า อันนี้ต้องยอมรับ แต่ถ้าคุณแบบเน้นเรื่องความมั่นใจ performance ในการขับขี่เป็นหลักเลยเนี่ยผมก็จะบอกว่า Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างที่เราพาคุณผู้ชมไปชมแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น dry surface ผิวแห้ง โค้งความเร็วสูงต่างๆ wet surface นะครับที่เราได้เห็นอาการของรถในสภาพพื้นที่เปียกเนี่ยความมั่นใจของ ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยมาเต็มมากในทุกๆพื้นที่ที่เราได้ทดสอบกันในวันนี้เลย แต่ถ้ามีโอกาสได้ลองใส่ยางบนรถตัวเองนะครับใช้งานในถนนยาวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกเล่ากันอีกทีนึงในแฟนเพจของเรานะว่าเฮ้ยใช้งานยาวๆเป็นยังไงระยะการใช้งานเนี่ยเรื่องของ tread wear ที่ สองสองศูนย์ เอ เอ เนี่ยนะครับระยะการใช้งานจริงอยู่แค่ไหน เพราะว่ายางรุ่นหนึ่งซีรีส์หนึ่งเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนกันก็นานนะวันนี้ Potenza Adrenalin ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยตอบโจทย์คนที่อยากได้ความมั่นใจในการขี่มากขึ้น Turanza เนี่ยโอเคนะนุ่มนะเงียบกว่า แต่เวลาเรื่องของความคมการเลี้ยวเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าอุ้ยศูนย์ศูนย์ห้า ยึดเกาะมั่นใจกว่านะครับความคมการเลี้ยวเนี่ยดีกว่าตัว Turanza จริง เพราะ Turanza เขาเป็นแบบยาง touring กึ่งสปอร์ตหน่อยๆ อันเนี้ย sport street แท้ๆเลย ฉะนั้นเรื่องความมั่นใจในการขี่เนี่ยต้อง Potenza Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้า เท่านั้นครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เคยลองยางรุ่นไหนกันมาบ้างในรุ่น Street Sport หรือใช้ ศูนย์ศูนย์สี่ อยู่มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ผมบอกกันนะ ใช้ ศูนย์ศูนย์สี่ อยู่ไปเปลี่ยน ศูนย์ศูนย์ห้า เลย ถูกใจขึ้นแน่นอนสำหรับสายซิ่ง เพราะนี่คือยางซ่าๆสำหรับคนซิ่งๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์ Subscribe แชร์พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ